รถสวยมากจริงๆนะคะสำหรับ C200 Kompressor Avantgarde ค่ะ รุ่น W204 ปี 2008 จด 2009 คันนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ ปีนี้ค่ะเขาจะมีทั้งหมด 3 รุ่นก็คือ Standard Elegant นะคะ และก็ Avantgarde ค่ะ ซึ่งเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวรุ่นท็อปสุดเลยค่ะ สัญลักษณ์ Avantgarde นะคะ สมรรถนะดียึดเกาะถนนมากเป็นพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆเลยค่ะ แล้วก็ล้อแม็กเป็นขอบ 17 นะคะ มาพร้อมยางใหม่ปี 2019 ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ คันนี้วิ่งน้อยด้วย เป็นรถศูนย์แท้ด้วย ศูนย์เบนซ์ BKK ค่ะ เช็คศูนย์ทุกระยะเลยดีกว่านะคะ แล้วก็มีประวัตินะคะ สามารถมาขอข้อมูลได้นะคะ หรือว่านำไปตรวจสอบได้ด้วย ด้านหน้าในรุ่นท็อปนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นดาวใหญ่แบบนี้ค่ะ สวยมากๆเลยมาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัดหมอกคู่หน้า ในส่วนของเซ็นเซอร์เนี่ยก็มีทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย อยากจะบอกว่ารถปี 2009 เนี่ย ปลายปี 2008 นะคะ จด 2009 เรียกได้ว่าสภาพยังดีมากๆอยู่เลย คันนี้เราขายสภาพสวยเดิมจากเจ้าของเลยนะคะ เป็นรถที่เจ้าของฝากมานะคะ บอกไปแล้วว่าคันนี้ไมล์น้อยอยู่ที่ 153,300 กว่าโลนะคะ ตกปีนึงวิ่งหมื่นนิดๆอ่ะ 12,000 13,000 เนาะ ก็ถือว่าใช้งานน้อยค่ะ เป็นเบาะไฟฟ้าเต็มตัวค่ะ พร้อม memory 3 จุดตรงนี้ เจ้าของเดิมเขาไปติดจอมาเพิ่มนะคะ นั่นก็คือจอ Kenwwod ค่ะ เปลี่ยนให้มันดูทันสมัยขึ้นนะคะ สามารถเล่น DVD ได้เชื่อมต่อ Bluetooth ได้ Bluetooth เนี่ยได้ทั้งรับโทรศัพท์แล้วก็ฟังเพลงได้ด้วยนะคะ แอร์ก็จะเป็นแบบแยกซ้ายขวานะคะ เรียกได้ว่าเป็น Luxury Climate Control เลยนะคะ แยกปรับซ้ายขวาได้เลย แล้วก็เป็นแบบออโต้ด้วยค่ะจะมีโหมดขับขี่ทั้งเป็น Comfort แล้วก็สปอร์ตด้วยนะคะ แอบเห็นนะคะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนดันหลังนะคะ อาจจะใช้ระบบ manual นิดนึงนะคะนี่ในส่วนของเบาะด้านหลังคุณสภาพยังดีมากๆ จากที่สายตาเห็นเนี่ยแล้วก็คิดว่ากล้องเนี่ยน่าจะ pan เห็นนะคะ ก็คือสภาพยังใหม่มากๆเลยในส่วนของพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างเช่นกันค่ะ แล้วก็จะมียางอะไหล่แม่แรงอะไรอย่างนี้ประจำรถครบเลยนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจนะคะในราคา 629,000 บาทเท่านั้นค่ะ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ call center นะคะ 0875097878 ค่ะ หรือจะทักมาคุยที่ช่องทางไลน์นะคะ @admirecar ค่ะ